เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เรามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็น GPX LEGEND 200 นะครับ ปี 2017 คันนี้แต่งมาให้ทั้งคันเลย เป็นแนวคาเฟ่นะครับ สวยมากนะคันนี้ทรงดีเลย สีดำด้านนะครับ เดิมจากโรงงานนะฮะ ล้อหน้าหลังมีมาให้พอใช้นะครับ ยังใช้งานได้อีกยาวเลย เครื่องเป็นเครื่องเดิมจากโรงงานนะครับ นิ่งๆเลยฮะ ขับขี่ได้ปกติไม่ดังแน่นอนครับ ท่อเป็นท่อแต่งมาให้นะครับผม สวยมากนะครับคันนี้ แต่งแนวคาเฟ่มาให้ทั้งคันเลย นี่ครับไฟหน้าเป็น LED มาให้นะฮะ เปลี่ยนไฟหน้ามาให้ใหม่ มีกระจกติดปลายแฮนด์มาให้นะครับ เปลี่ยนปลอกแฮนด์มาให้ด้วยสวยมากครับผมคันนี้ เครื่องใหม่มากนะครับ สะอาดกริบๆเลย ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับ เปลี่ยนเบาะมาให้ด้วยนะครับผม มีไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งมาให้นะครับ ไฟท้ายยูแต่งมาให้นะครับ ทะเบียนเป็นทะเบียนแต่งนะครับผม ใส่มาให้สวยๆเลย เดี๋ยวเราไปดูเรือนไมล์กันเลยดีกว่า คันนี้แจ้งก่อนนะครับว่าเปลี่ยนเรือนไมล์มาให้ใหม่นะครับผม เปลี่ยนเรือนไมล์มาให้ใหม่นะฮะคันนี้ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันเลยดีกว่า สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องนะครับ เสียงท่อนุ่มๆเลยคันนี้ เสียงนุ่มๆเลยนะฮะ คันนี้นะครับ GPX LEGEND 200 ปี 2017 นะครับผม เสนอขายอยู่ที่ 28,500 บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบนะครับผม ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย